โอ้กัดเลยเว้ย โอ้หลุด โอ้ย โอ้ย ลงไปไม้แรกกัดเลยอ่ะ โคตรดุเลย นึกว่าติดหญ้านะไม่นึกว่ามันจะกัดนะครับ น่ะโอ้โห ตบทุกไม้ครับฟองออกทุกไม้เลย แม่ตัวนี้ดุมากกัดตั้งแต่ไม้แรกที่ตีเลยนะแล้วก็ต่อไปก็ตบไปเรื่อยครับ ตอนนี้มันอยู่ใกล้ข่ายครับข่ายมันมีแนวนี้แนวนี้แนวนี้ มีอยู่4ผืนครับ ฟองฟอด โคตรดุเลยตัวนี้ตบอย่างเดียว ตัวนี้ตบอย่างเดียวเพราะไม้แรกมันกัดไปแล้ว โอ้ชิดข่ายไปเลยไป จะเข้าไปอย่างนั้น เข้าในเสร็จมันเลยนะเข้าป่าเนี่ย จิบ ตีไม่ได้ เดินเข้าข่ายแน่นอน ตบอย่างเดียวเลยอะ ตบอย่างเดียวเลยเนี่ย ตอนนี้แม่มันเดินออกจากข่ายมาแล้วนะเดินขยับออกมากลางละ แม่ค่อนข้างจะฉลาดครับตบอย่างเดียวไม่กัดเหยื่อ ไม่กัดเหยื่อนะ จิบครับ นั่นครับเป็นฟองอีกแล้ว ดูดู ดู ดูดู ดู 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 เจาะจนได้ครับกัดสีชมพูครับ โอ้โห ความใหญ่ไม่ต้องพูดถึงนะไปนี่ ยังไม่ขึ้นครับ ตอนนี้เราพยายามจะต้องหนีข่ายนะ ปลาวิ่งเข้าข่ายครับ กลับเต็มๆดู ความใหญ่ โอ้โห
ใหญ่จริง ทะลุครับ บอกเลยทะลุ ทะลุ ทะลุ
โอ้โห ใหญ่อีกแล้ว โอ้ ฮะ ปืนร้อนนะ โอ้ โคตรใหญ่ ดูว่า โอ้โห นี่ครับ โอ้โหดู รู้ไหมว่าทำไมมันถึงเขี้ยวครับ โอ้โห นี่น่าจะมี10 โล น่าจะมี10 โล โห กัด สปินเนอร์เบท ครับสีไม้ด้วยสีชมพูนะพอเราตอนแรกเอาสีส้มไปมันก็ตบตบตบพอสีเปลี่ยนสีชมพูตีไม้เดียวจบเลย เพราะว่า สีชมพูนี่น่าจะแสลงของแสลงครับ โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห ไซส์10แน่นอน มันใหญ่และอ้วนมาก ครับไม่มีส่วนไหนไม่เล็กไม่แบบผอมนะตัวนี้ เนี่ยครับชะโดอ่างเก็บน้ำพะเยาใกล้บ้านเรานิดเดียวมีของดี ตอนนี้ น่าจะเห็นอยู่คอกเดียวนะตอนนี้ครับน่าจะเห็นอยู่คอกเดียวส่วนมากจะเป็นคอกปลาช่อนซะส่วนใหญ่ โหความใหญ่ เดี๋ยวเราจะรีบถ่ายรูปนะตอนนี้อากาศมันร้อนนะครับแล้วก็จะรีบปล่อยไปเลยนะเพราะว่าดูสังเกตว่าเหมือนจะเหลือตัวเดียวด้วยซ้ำนะครับ เหลือตัวเดียว โอเคครับ ไซส์10นะครับบอกเลย ดูมือครับดูมือผมนะ ที่ยังมันใหญ่ครับ จะลำบากตอนเอาออกแล้วสับเข้า อยู่แน่นอนนะ ขอรุ่นนี้ใหญ่มากเงี้ยงใหญ่ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ดัดทรงนิดหน่อยนะครับ ออกมานะ มาดูปลาเนี่ย สุดยอดความใหญ่ ตอนนี้เดี๋ยวเราหาลูกนิดหนึ่งครับไม่รู้ลูกอยู่ไหนนะ น่าจะเหลือตัวเดียวนะครับจากที่สังเกตนะเพราะว่า ตีกลางคอกเนี่ยมันตบกลางคอกแม่จิบอะกัดเลย น่าจะอยู่ตำแหน่งที่เราได้ปลาครับ โอเคตอนนี้เรามาเจอลูกอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะปล่อยเลยเดี๋ยวก็วนหากันครับอันนี้แข็งแรงมากแล้วไปแล้วครับ โคตรใหญ่ สุดยอดมาก